วันนี้รับฟรีแลนซ์นะครับ ที่มัธยมตากสินระยอง ก็ยังคงเป็นงานสอน อันนี้เป็นงานสอนนอกพื้นที่ ปกติแล้วก็จะสอนอยู่บ้านเป็นเรื่องของการสอนออนไลน์ ทีนี้ก็อยากจะฝากเชิญชวนคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต คนที่อยากจะมีธุรกิจทำอยากจะทำธุรกิจออนไลน์อยู่กับบ้านแบบผม RD Supermall นะครับเป็นแอปน้องใหม่เพิ่งเกิดกันได้ 5 เดือนเต็มเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมานี่เอง 7 ตุลา ตอนนี้การเจริญเติบโตอัตราการเจริญเติบโตนะบอกให้ได้ว่าเชิดหัวขึ้น ก็จับ 7,000 คนแล้วนะสมาชิกจะ 7,000 คนแล้วมันเป็นแอพช็อปปิ้งมันไม่ใช่เครือข่ายนะครับติดตั้งในโทรศัพท์แล้วอยากจะสั่งสินค้าก็สั่งสินค้าแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแนะนำแอปออกไปให้กับเพื่อนได้โหลดแอปแล้วก็สั่งสินค้าด้วยเราก็จะมี cashback กลับมานี่ cashback หรือว่ารายได้ที่กลับมาเนี่ยมันมีข้อที่ 1 คือค่าแนะนำเราค่าแนะนำแอปเนี่ย10 ชั้นลึกลูกหลานเหลนโหลนนั่นแหละ แล้วก็จ่าย unilevel ทุกเม็ดเม็ดละ 5% ใต้สายงานเราไม่ว่าเราจะชวนเองหรือไม่ได้ชวนใต้สายงานเราเขาจะมาวางเป็นผัง binary แต่มันไม่ใช่เครือข่ายพอได้ยินคำว่าผัง binary อย่าเพิ่งคิดนะครับว่าจับคู่จ่ายอย่าเพิ่งคิดนะครับว่าโตข้างเดียวเขาเอามาวางไว้เฉยเพื่อจ่าย unilevel คือจ่ายทุกชั้นจ่ายลึกไป 20 ชั้น ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งที่เราชวนเองหรือไม่ได้ชวนเนี่ยลงมาอยู่ใต้สายงานเรา มันจะทำให้เราได้ทุกเม็ดเม็ดละ 5% นะเม็ดละ 5% อันที่2 unilevel แผนหลังก็ได้ 4% จากการรักษาสิทธิ์นะครับรักษาสิทธิ์เพื่อรับสิทธิประโยชน์ของบริษัทตั้งหลายตั้งเยอะแยะเลยนะครับ อันที่ 4 ก็คือ matching 100% อันนี้จ่ายชั้นลูกอย่างเดียว matching 100% ที่อื่นไม่มีมีแต่ที่นี่ เป็นแอพช็อปปิ้งที่ประหลาดมากแอพช็อปปิ้งโดยมากแล้วก็จะไม่จ่ายแบบนี้นะแต่ตัวนี้เขาเป็นผสมผสานระหว่าง Binary Unilevel และแอปช็อปปิ้งเอามาวางไว้ที่เดียวกันแล้วจ่ายแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เลยนะครับ ยังมี all sale อีกนะอย่างผมเนี่ยผมมี all sale 1กอง คือในตำแหน่ง Super VIP กับตำแหน่ง Gold Star ที่นี่มี 3 ตำแหน่ง ตำแหน่ง VIP Super VIP แล้วก็ Gold Star แค่นั้นนะครับมาลุยทำจริงแป๊บเดียวนะครับแค่กระอึกนะแค่เอื้อมก็ถึงแต่ที่อื่นมันต้องกระโดด ที่อื่นนานกว่าจะสำเร็จที่นี่มาเถอะ2 เดือนบางคนมา 5 วันอาทิตย์เดียวขึ้น ระดับ Super VIP ระดับ Gold Star แล้วก็มีนะครับ เป็นเรื่องอะไรที่ผมไม่เคยเจอแล้วก็ผมเพิ่งเจอนั้นผมก็ต้องการคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมาช่วยผมโปรโมทแอปสัก 5 คน 10 คนในช่วงนี้นะครับ5 คน 10 คนเดี๋ยวดูแลไม่ไหวคือเราต้องมาเรียนมาพัฒนาตัวเองด้วยในการใช้แอปมาติดตั้งแอปในเครื่องแล้วก็พัฒนาแอป ตั้งค่าให้มันผลิตเงินให้เราผมเรียกแอปนี้ว่าแอปอัจฉริยะมันอัจฉริยะตรงไหนตรงที่มันสามารถผลิตเงินให้แม้ในยามที่เราหลับนี่แหละคือข้อสำคัญนั้นแอปพลิเคชันตัวนี้กำลังดังนะครับมาก่อนอยู่ก่อนมาหลังก็รอไปข้างหลังอยู่ข้างหลังนะฮะ RD Supermall นะก็จะไป global นะครับจะไป global ผมก็เป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาของ RD Supermall ด้วยนะแอปที่ทำอยู่ก็เป็นที่ปรึกษาด้วยเป็นโค้ชครูด้วยนะสอนทุกวันสอนทุกคืนมีเรียนมีสอนกันทุกวันทุกคืนจนกระทั่งตอนนี้ จะบอกให้ว่าการไหลมาของรายได้นะการไหลมาของรายได้มันก็จาก5 บาท 10 บาทแรกๆนะครับแรกๆเราลองทำใช่ไหมพอเดี๋ยวนี้มันไหลมาหลักร้อยนะหลักร้อยต่อวันนะหลักร้อยต่อวันต่อไปก็จะเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนในอนาคตเพราะว่าแอปนี้จะมีคนเข้ามาประมาณเป็นหลักล้านนะครับหลายล้านหลายสิบล้านเพราะไป global ไปต่างประเทศด้วยโอเคนะครับใครสนใจทักมานะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน